สบายดีท่านผู้ชมสบายดีเด้อมื้อนี้พวกเขามามอบเครื่องให้เด็กน้อยพิการเนาะท่านผู้ชมแล้วก็เบิ่งดูว่ามีไผแดนี่สาวน้ำทิพย์ก็มานี่สวรรค์ก็มาบ่าวบิลลี่ก็มาเนาะแล้วก็น้องนายท่านผู้ชม เครื่องมื้อนี้เขาโอ้หลายสิ่งหลายอย่างท่านผู้ชมเครื่องกินของใช้ต่างๆเนาะมามอบให้กับเด็กน้อยพิการสองคนนั่นเด้ท่านผู้ชมทั้งสองเอ้ยน้องเนาะที่เป็นไข้ตอนยามน้อยแล้วก็พากันแบบย่างบ่ได้เลยเนาะ นี่พากันเตรียมตัวเข้าไปเนาะ ผู้สนับสนุนในครั้งนี้ก็ขอบอกขอบใจหลายเด้อทางโบสถ์เนาะ SLBC ดารัตเด้อที่ว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีในครั้งนี้เนาะขอให้พระเจ้าได้รับพระเกียรติในครั้งนี้เนาะแล้วก็ให้พระพรกับ ผู้ที่เพิ่นส่งเครื่องของเป็นเงินยังมาเนาะให้กลับไป100 เท่า60 เท่าเด้อ แล้วก็ ให้ พระพรน้องนากับน้องเมย์เด้อแล้วก็พวกเฮาในครั้งนี้แมนไปเข้าไปเลยตอนนี้ฝนตกท่านผู้ชม
แล้วก็ทีมงานเด้อ
ฝนตกอย่างใหญ่เนาะตกหมดมือหมดเว้น มื้อนี้ก็มาแบบเซอร์ไพรส์อีกแล้วเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่บ่เนาะ เพราะว่าอันที่อยู่เพิ่น จะมีเป็นเหือนหลังนี้แล้วก็ จะอยู่นาเนาะ บ่ฮู้ว่าอยู่นี่บ่หรือว่าอยู่นา เย็นหนาวหลายเด้อมื้อนี้เด้อฝนตก2-3มื้อซ้อนท่านผู้ชม นี่ หลังนี้แหละเนาะ อยู่บ่เด้ สบายดี อยู่ท่านผู้ชม สบายดี สบายดี พ่อแม่อยู่บ่ อ๋อพ่อแม่ออกไปนะอยู่กับไผนี่ ว้ายจะเอ
โอ้พ่อแม่ไปหน้าว่าซั่นท่านผู้ชม
นุ่งส่งแน่นุ่งส่งแน่
เนาะ
บ้านจอมเพชร
ที่บ้านจอมเพชร นี่เนาะ
ทางเข้ามากระทางอันวัดจอมเพชรทันเลยเด้
กินหยังดิ สบายดีจื้ออยู่บ่ล่ะ
ว่ามันตัดผมใหม่
กินบ่ขนม
อะไรประเทศตาแบบ
เพิ่นจะบ่เห็นหุง เพิ่นจะบ่เห็นหุงเด้อท่านผู้ชมเด้อเพิ่นจะเฮ็ดแบบตาฮิปพีเนาะ ตาฮิปเชียไปว่าตายเนาะ
แม่เฒ่าอ่อนผู้เฮาเคยเห็นทำบ่หรือว่าบ่เคยเห็น
แม่เฒ่าคนใดเด้เนาะ
โอ้แม่เฒ่าเพิ่นเสีย
ก็เลย แม่เฒ่าจันบ่แม่เฒ่าเพิ่นเสียแล้วแม่เพิ่นไป อานา แม่เพิ่นไปเฮือนแม่เฒ่าเนาะ
นี่โอ้เด็กน้อยดีใจแล้วได้กินขนม พวกเจ้าฮู้บ่เด็กน้อยนี่เพิ่นกินขนมไปเป็นเค้กเป็นเอเละหยังหั่นน่ะ กินบ่ได้เด้บ่กล้ากิน เขาย้าน เป็นแบบว่ามันเป็นเอยึกเอเยื่อยนะบ่กล้ากิน ถ้าเป็นแบบกรอบๆสิเพิ่นจะมัก เนาะ เขาเคยมาสามสี่เทื่อท่านผู้ชม อาจจะเป็นหมี่เป็นไข่ต่างๆเนาะ ซี้นแห้ง น้ำปูน้ำปลา อะไรทำไม ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ปองปลา เกลือ ปลาแดก น้ำตาล นม เครื่องใช้ในห้องน้ำเนาะ มื้อนี้บ่เจอพ่อแม่เพิ่นซ้ำเนาะ ไปนาจ้ะ แม่เฒ่าของเพิ่นเสีย มีแต่เด็กๆอยู่เฮือนกันเนาะ สามคน เด็กพิการผู้หนึ่ง แล้วกะเด็กบ่พิการผู้หนึ่ง จะมีสามเอื้อน้องเด้อท่านผู้ชมเด้อ จะเป็น เดี๋ยวน้องเมย์จะถ่ายให้เบิ่งเนาะ แป๊บนึง
ปกติก็ลงมาเองเหรอ
เพิ่นจะมีความสามารถอย่างหนึ่ง แต่ว่าบางเทื่อเนาะ เพิ่นจะคลานขึ้นคลานลง ขึ้นไดนี่ได้ ปีนขึ้นปีนลงได้
บางเทื่อก็พอไปได้มาได้ บางทีก็ลอยไปเลยท่านผู้ชมเอ้ย มาเบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นสิลงมาได้บ่เนาะ
จะเป็นเอื้อยกกก่อนท่านผู้ชม นี่ จะเป็นเอื้อยกกเนาะ ตอนที่จะเป็นพิการนะ เอื้อยกกเป็นก่อน แล้วก็อันนี้ผู้กลางได้ทิพย์ อันนี้ผู้กลาง ผู้กลางบ่เป็น แต่มาเป็นผู้หล้า เป็นผู้กกกับผู้หล้า ผู้กลางนี่บ่เป็น
ว่าวินนี่ อันน่ะ เฮ็ดว่าขนม ขนม มากินขนมเบิ่ง ไปอยากได้เงินซื้อขนมลงมา เห็นหุงอยู่บ่ล่ะ
เออ เพิ่นเฮ็ดตาน้อยๆ เบิ่งบ่เห็นอะติ
นี่
แม่น
นี่ ยื่นได้นี่ ยื่น
เอ้ย ดีใจ ดีใจ
เพิ่นยิ้ม ยื่น นี่มา ลงมา คันอยากได้ สู้ๆเด้อ สู้ๆ ได๋ คันย่างได้ ได้รถถีบบัดนี้ คันย่างได้ ได้รถถีบเด้อ บำบัดน้องอยู่บ่ บีบแข้งบีบขาให้เราอยู่บ่ บีบอยู่เนาะ
เอ้ย เอื้อยก็ให้กำลังใจเนาะว่าไป ลงไปเอาเงิน ลงไปเอาขนม เอ้ย มา ลงมา มา ลงมาเอาขนม เอานมนี่เด้ เอานมมาให้กินนี่
ไปลง ไปสิลงก่อนเนาะ
มา
ลงมา ลงมา
กำลังอายตอนนี้
บ่ แล้วบ่เข้าใจนะหั่นเนาะ บ่เข้าใจหรอ เออ แล้วบ่เข้าใจ แต่ว่าไอ้สิมาลงมาหาเอื้อย เอื้อยต้องลงมาก่อน
ลงมาหาเอื้อย
คือคันย่างบ่เป็นจักเทื่อละหา สิใหญ่แล้วเด้
ลงมา ลงมา
สิได้รถถีบได้น้องน้อย คันย่างเป็นสิเช้ารถถีบมาให้
ลงมา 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 มาเด้อ
แม่นบ่ น้องเพิ่นลง เพิ่นเคยลงมาอยู่แม่นบ่ เพราะว่าสุดแล้วตอนนั้นเฮามาถ่ายเบิ่ง เพิ่นก็ขึ้นลงให้เบิ่งท่านผู้ชม มารอบนี้เฮาก็อยากเห็นลองเบิ่งเนาะ แต่เพิ่นกำลังปรึกษากัน <laughs> เอา ไผสิลงก่อนมา มาสหัสลงมาก่อน
บ่ เอื้อยน้องซื่อๆ เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นว่าเพิ่นก็ลงเองได้อยู่ท่านผู้ชม มาเบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นสิแข็งแฮงบ่เนาะ แต่ว่าบางมื้อเวลาอากาศหนาวแฮงๆ เพิ่นก็สิแบบปวดกระดูกนะท่านผู้ชม ก็บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นพยาธิหยังเนาะ
ลงมา ลงมา
เพิ่นไข้ ไข้แล้วก็
เธอจับขนมให้น้องเบิ่งดู จับขนมให้น้องเบิ่ง นี่
นี่
ລົງມາເອົາຂະໜົມໄວ້
มาลงมาขนม ขนม ขนม ลงมา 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 ไผสิลงมาก่อน ลงมา ลงมา ขนม ไผสิลงมา ลงมา
บ่เห็นหรอ
มา มา
บ่เห็นถุง เฮ็ดตายิบยิบยิบขึ้นบ่
มา มาเอา
บ่เห็นถุง เอ้ย เพิ่นคือสิลงบ่ล่ะ
ขนม ขนม
ແນ່ ຂະໜົມນະນີ້
ลงมา ลงมา
เออ ฝึกตัวเองได๋
ลงมาเอา
แล้วฉันสิบ่ได้
กินให้เบิ่งดู กินให้น้องเบิ่ง กินให้เบิ่งเลยว่าเพิ่นว่าบ่เชื่อ เพิ่นว่าเออ ຕົວະວ່າແມ່ນຂະໜົມຊັ້ນ ນີ້ ຂະໜົມ.
เห็น
ປ້ອນນ້ອງເບິ່ງດູຫັ້ນ.
ลงมา ลงมา ลงมา
บ่เห็น
ลงมา เอาไปเลย
ແຕ່ປ້ອມນີ້ ແຕ່ບໍ່ ແຕ່ປ້ອມແຮງນະ.
ຍິງ
ຍິງໝົດ.
ลงมา ลงมา
ອຸ້ມເອົາຊະ ລົງບໍ່ໄດ້ດອກ ໜ້ອຍເອງແມ່ຊິອຸ້ມມາ.
ໄປເອງນະ.
ປະ ກິນນົມປະ ໄປບໍ່ ກິນນົມເດ້ ໄປ.
ເອີ
ໂຈງກະຂີ້ເນາະ ບໍ່ມີສົ້ງໃໝ່ບໍ່? ນີ້ໜ້ອຍ ອັນນັ້ນ ທ່านผู้ชมວ່າຕ້ອງບີບຈັ່ງຊີ້ເນາະ ຕ້ອງບຳບັດໃຫ້ເພິ່ນເດ້ ຈັກໜ້ອຍໄດ້ເຮັດຢູ່ບໍ່ ຮີດຈັ່ງຊີ້ເນາະ ເຈັບບໍ່ຈັ່ງຊີ້?
ບໍ່ຊື້ຢາຂຽວເນາະ.
ເຈັບ ອ່ະ ນີ້.
ມາ ແກະຂະໜົມໃຫ້ນ້ອງເລີຍ.
ເອົາ ຫຍັບເຂົ້າໃນເດ້ ເຂົ້າໃນ.
ຈັບນ້ອງໄດ້ໄໝ? ຈັບນ້ອງໄດ້ໄໝ?
ໄດ້ອາບນ້ຳໃຫ້ຢູ່ບໍ່ນາງນ້ອຍ?
ບໍ່ໄດ້ອາບນະ ພໍ່ແມ່ບໍ່ຢູ່ ບໍ່ໄດ້ອາບ ທ່ານຜູ້ຊົມ.
ນີ້ ໄປຢືນເປັນຈັ່ງຊີ້ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ອັນນັ້ນເກາະເຂົານີ້ຕິແຫຼະ.
ເອົາເຂົ້າມາໃນພີ້ຕິ.
ມັນຈະແບບເຄັ່ງເນາະ. ມັນໜ້ອຍເກາະໃຫ້ແລ້ວນະ.
ດຽວເອົາເພິ່ນ ຢ່າເອົາຂາໄປນະ ດຽວຈັບຂາຊ່ອຍ.
ເຮັດຈັ່ງໃດນາງນ້ອຍ?
ເອີ ເພິ່ນເຮັດພັບຂາແບບອັນນັ້ນເດ້ ແບບເພິ່ນເຮັດ ເຄີຍເຮັດຕະຫຼອດຫັ້ນເດ້ ເດ້ ແບບນີ້ນີ້. ອີກຂາໜຶ່ງ ອີກຂາໜຶ່ງນ້ອງນາ.
ເຮັດຈັ່ງໃດນາງນ້ອຍ ເຮັດຈັ່ງໃດ ຢ້ານລາວເຈັບ ເຮັດຈັ່ງໃດນະ?
ຈັບໃຫ້ນ້ອງໄວ້ ຈັບໃຫ້ນ້ອງໄດ້ໄໝ?
มีแต่ตูดไปยายฉันท่านผู้ชมเลย
เดี๋ยวขนมมาน้องเด้อ
หามาเบิ่งความผูกพันความฮักเอ้ยน้องเพิ่นเนาะ
หน่อยเจ้าหน่อยอาบน้ำให้น้องเลยเด้อสบู่เด้อนี่เด้อนี่สบู่ อาบน้ำให้เพิ่นเด้อ จักโมงแม่มา แม่ไป
4 มื้อทำ
โอ้แม่ไป4 มื้อแล้ว ใครเอาข้าวให้จะกินซะ
พ่อ
โอ้พอไหมพอ
เขาให้กิน
โอ้
ไม่อยากกอดนะ เอาปลา
อ๋ออาปากบมีหน้ามา
เอา ให้รางวัล หน่อย เพิ่นเห็นเงินเดี๋ยวเพิ่นยิ้มผู้นี้นี่เพิ่นได้ดีใจเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาให้เอื้อยใบหนึ่งผู้ละใบ ใจเด้อนี่ตี้
ถูกแน่
อ่ะขอบใจงามๆขอบใจจังได
ขอบใจได้
ไปจังได
ให้ได้ขอบใจ
เอ้ย ไปจังได
อันนี้แม่น พระเจ้า เอามาให้เด้อหน่อยเด้อ
แค่พอน้องรถกินไม่กินหน่อย
บ่เห็นหุงดอกท่านผู้ชมเอ้ยมีแต่แม่เบิ่งเลยสิ
ผู้นี้จะเป็นเอื้อยกกเด้อท่านผู้ชมเด้อผู้นี้เอื้อยกกแล้วมาเป็นผู้กลาง ผู้กลางแล้วผู้นี้เป็นผู้ล่าเนาะ
โอ้
ผู้นี้แมนผู้นี้ชื่อน้องฮัดผู้นี้นะ ผู้นั้นชื่อน้องเตย ผู้นี้เด้ชื่อหยังเศร้าลืมละ เจ้าชื่อหยัง
จีน
จีนเนาะ
อันนี้เป็นผู้กลางผู้นี้ท่านผู้ชมผู้นี้เป็นผู้กลางเนาะ บางคนบ่ฮู้สิคิดว่าเพิ่นโตใหญ่แหละแม่นผู้ที่หนึ่งบ่แม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อ่ะเครื่องทั้งหมดทั้งมวลนี่แมัน
กินน้ำน้องเลยนะ
กินแม่
กินน้ำน้องได้ไหม
กินโดดนั่นหน่อย
กินน้ำน้องไหม
กินรสสิเต็มที่เด้ อ่ะ
มี
เอามิลลี่ยับเครื่องไปให้อันน้องๆเลย นี่
มีสบู่อาบน้ำเด้อบ่แม่นขนมเด้อสบู่อาบน้ำ อ่ะดีใจบ่ ดีใจบ่เพิ่นเบิ่งท่านผู้ชมบ่เห็นหุงดอกเบิ่งจังซั่น
ให้เอ้ยกลางเป็นตอบแทนดีใจบ่เด้
ดีใจบ่นังหน่อยจื้ออยู่บ่ จื้ออยู่บ่สามารถจะเครือแล้ว นับเบิ่งสามารถจะเครือแล้วจื้ออยู่บ่ ปึ๊ดขึ้นเนาะ
กำลังคิด
สามเนาะ สี่ทั้งนี้แล้วท่านผู้ชม อันนี้แม่นอานาพระเจ้าเพิ่นช่วยเหลือน้องเด้อ ขอบคุณพระเจ้าแดงหน่อย
ขอบใจพระเจ้าเด้อ
เออเพิ่นอายท่านผู้ชม โดยนี่แหละพระเจ้าส่งมาให้เด้อนี่เด้อ พระเจ้าฮักพวกเจ้า เพิ่นละส่งเครื่องของส่งเงินมาให้พวกเจ้า
เดี๋ยวเพิ่นกิน เอาคือหล่นแล้ว มันจะสร้างมันห้าพัน กิน นังหน่อยเอาขึ้นไปเทิงบ่สาวสิเอาขึ้นให้ ขึ้นเทิงเนาะ
เอาขึ้นเลยยานพ่อแม่เพิ่นบ่มาเนี่ย
เออเนาะ
3-4 มื้อพุ่นแม่เพิ่นมาท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้
เอาเครื่องไว้ส่งให้เพิ่นเนาะ
เพราะว่าแม่เฒ่าเพิ่นได้เสียชีวิตเนาะ
เพิ่นก็บ่สะดวกปานใด
ท่านแม่มาบอกเด้อว่าสาวอันผู้ละเพิ่นมาดาวมา
ไก่ระวังได้แตกได้ไก่
เดี๋ยวเฮ็ดกินเป็นบ่นั่นน่ะเฮ็ดกินให้น้องเป็นบ่ บ่เป็นเนาะมีแต่ถาพอเพิ่นเพิ่นนะ ก็บ่เป็นท่านผู้ชมเอ้ยจักปีเด้อ
9 ปี
โอ้
9 ปีท่านผู้ชม ผู้กลางเพิ่น 9 ปีเนาะ
บัดเอื้อยจะจักปี เอื้อยเนี่ย
13 ปี
3 ปีผู้นี้13 ปีท่านผู้ชม
นี่สาวหัด 13 ปี
เพราะว่าเพิ่นว่า ใหญ่กว่า
น้องเตยเด้
8 ปี
น้องเตย8 ปี
แต่ว่าเอาเพิ่นขึ้น
เอาขึ้นบ่
อืม
นะเอาขึ้นเนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นปลูกบ่ได้
ขึ้นเองมึงดูไปไปลองขึ้นเองมึงดูเฮ็ดจะได้
มื้อนั้นเฮามาเพิ่นขึ้นเองได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ขึ้นเองแต่ว่ามื้อนี้
เพิ่นโชว์ความสามารถขึ้นเองลงเองให้เบิ่ง
อากาศหนาวแน่ เพิ่นก็คือสิเค็งเพราะว่าตามน้องนาเบิ่งนี่มันเค็งก่อนเก่าเนาะ ตอนมาตอนนั้นแบบบ่เค็งปานใดเนาะหน่อยเนาะเพิ่นก็พออันนี้ได้อยู่ มื้อนี้เค็งก่อนเก่าน้องหน่อยบอกเพิ่นว่าอันขึ้นเองว่าสิแบบว่าเฮา
ยังบ่สะดวกเนาะเออ
ฝึกเพิ่นไปนำหั้นนะ
มันเปียกแน่เนาะบัดนี้มันเปียก
เพราะว่าเฮามามื้อนั้นเพิ่น
อ่านก็จะขึ้นบ่ได้เนาะ
ผู้ชมเนาะเอาเพิ่นขึ้นเองบ่ได้
เด้เด้
โอ้
เด้
เด็กจะเป็น
เด
อ๋อ้
คือแบบ
ขึ้นได้อยู่เนาะ
มันเอาตัวเองอยู่จังซี่เนาะ อ่ะ
เด้
อ๋อ
คนนี้ก็อยากขึ้น
โอเคเนาะ
จังหน่อยเบิ่งนอกเด้อตามแม่สิมาท่านผู้ชม นี่
สาวสิกลับแล้วเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบายเบิ้งบ๊ายบายเป็นบอกบ๊ายบายตาเบิ้ง
บ๊ายบาย